อ่ตอนแีนอ่ะเ้แล้วดูน้พอี่น้ีไม่เอาไม่ได้อย่างงี้ลูกประจํตอนเด็กๆเต้นไม่ได้เลยไม่ได้ละถ้าประจําถ้าเราเต้นยากมันไม่ใช่ใครจะเต้นได้นะลูกโอ๊ยโอ๊น้องพี่ โอ้ยอันยาไอ้วะน้องพี่ครับมันสั่งไปหมดแล้วไอ้วะเดี๋ยวไอวะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพีไปไปยืนไปเต้นกับน้องไอแอนยาขึ้นมาลงอย่าพับพี่้องพี่จะเป็นนอนให้นอนนอนครับนอนขึ้นมาไหม มันเดี๋ยวเจ็บลูกมองขึ้นมาไหมจ้องไปก่อนมีแล้วแล้วแเดี๋ยวิเดี๋ยวิขาด้นนีอไะจะทำหมวมีนี่นี อ่ะเต้หน่อยเต้นหน่อยเยอกไอชิปดิผมมันน่ารักเลยตองผมนี่มันเท่จริงๆ หลมๆพ่อช่วยพ่อช่วยลูกเชยเลยค่ะไหวแม่ลมูก <c oughs> เปลี <dá> ่ยนท่าม <'t> <HHH> ังสิลูกใหเป็นแบบดดัปนไทยและต่างชาตที่ยอมรับชอท่ด ฮิปโปโป๋ล่ะลูกไปดูฮิปโปโปอยู่หรอ